โอเคสวัสดีครับวันนี้นะครับ อยู่กับผมอีกครั้งนะครับช่อง newsectionst นะครับครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับโปรแกรมของการออกกำลังกายของ full planche อีกแล้วนะครับ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ การ ช่วยกันเสริม สร้างแรงของข้อต่อนะครับ แล้วก็แรงของกล้ามเนื้อนะครับ ผมมีท่าในการช่วยนะครับ วันนี้นะครับจะมาทำให้ดูนะครับ4ท่านะครับในการดันนะครับ เพื่อจะช่วยให้ข้อต่อของเราเนี่ยพัฒนาไวขึ้นนะครับเดี๋ยวมีท่าอะไรกันนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เอานะครับ วันนี้ก็จะมีท่าในการดันนะครับ ทั้งหมดนะครับ4ท่านะครับที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถพัฒนา แรงของข้อต่อแล้วก็ทำให้เราสามารถทำท่าไม่จะเป็นท่า tuck planche advanced หรือ standard หรือ full planche อะไรก็ตามนะครับ จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาข้อต่อของเราได้ไวขึ้นนะครับท่าแรกนะครับที่ผมแนะนำเลยคือเป็นการดันนะครับ ก็คือท่า Diamond Push Up ครับ โดยการทำท่า Diamond Push Up นะครับ ให้เราวางมือเป็นรูป แบบนี้นะครับ แล้วก็วางลงไป ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ5ครั้งนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับ ท่าที่2นะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือท่า explosive push up นะครับ ก็คือการดันตัวขึ้นนั่นเองนะครับท่านี้เนี่ยจะทำให้เราใช้แรงของนิ้วมือในการช่วยนะครับ แล้วก็มันจะทำให้ข้อมือของเราเนี่ย มีความสามารถในการใช้งานด้วยทำให้ข้อมือของเราเนี่ยพัฒนาไปด้วยนะครับ นะครับนี่เราวางมือลงอย่างนี้แล้วก็โน้มไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันตัวขึ้นไปแล้วดันตัวลงไปนะครับ ก็ กระโดดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำกันเลยนะครับ5ครั้งนะครับ นะครับ จบกันไปแล้วนะครับท่าของExplosive Push Up นะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าที่3ครับ ชื่อว่า Butterfly Push Up นะครับ Butterfly Push Up ทำยังไงนะครับ Butterfly ก็คือ หุบแล้วก็ ออกนะครับ ให้เราหา อะไรก็ได้นะครับมา ให้มันอยู่ต่างระดับของข้อมือเรานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้อุปกรณ์นี้นะครับในการช่วยนะครับ ให้เราตั้งไม้ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้ ให้เราเอามือวางไว้ เหมือนกับการทำ push up ธรรมดาเลยนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยให้เราจังหวะที่เราดันตัวลงเนี่ยแล้วเราขึ้นเนี่ยเรามาจับที่ไม้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะครับ นี่ แบบนี้นะครับทำเลยนะครับ5ครั้ง นี่นะ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าที่ 4 นะครับ ก็คือชื่อว่าท่า kipping push up นะครับ คือการวิดพื้นแบบตบมือนั่นเองนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ เหมือนกับดันพื้นธรรมดานะครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับ ทำนะครับ 5 ครั้ง โอเค นะครับก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ ฝึกท่าในการพัฒนาแรงของข้อต่อนะครับ ให้คุณลองสังเกตว่าท่า วิดพื้นเนี่ย บางท่ามันก็ช่วยในการพัฒนาข้อต่อแล้วก็ ข้อแขนของเรานะครับ แล้วก็หัวไหล่ของเราด้วยนะครับ และยังได้ กล้ามเนื้อ สะบักหรือว่า ข้างหลังด้วยนะครับ โดยเฉพาะท่าที่แนะนำไปเนี่ยมันจะช่วยไปเสริมนะครับ ในการที่เราจะพัฒนาไปต่อยอด ท่าต่างๆนะครับได้นะครับ โดยคุณสังเกตว่าท่าแต่ละท่าเนี่ย ในการฝึกเนี่ย มันก็จะใช้แรงของข้อต่อนะครับในการช่วยนะครับช่วยดันกระชากนะครับให้เราฝึกทำอย่างนี้นะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยพัฒนากล้ามเนื้อของเราเนี่ยไวขึ้นและก็กล้ามเนื้อข้อต่อของเราจะดีขึ้นนะครับอย่างเช่นท่า explosive push up นะครับ เป็นการดันขึ้นเห็นไหมครับ จังหวะที่เราดันขึ้นเนี่ยเราก็ใช้แรงของกล้ามเนื้อและก็ข้อต่อ เป็นการ ค้างมือร้อยตรงขึ้นและเวลาเราลงไปเนี่ย มันก็ใช้แรงของกล้ามเนื้อและก็ข้อต่อนะครับในการพยุงตัวเราให้อยู่นะครับถ้าคนที่ข้อต่อ และก็ กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราไม่สามารถ ควบคุมการขึ้นการลงได้นะครับ โอเคนะครับก็ยังไงก็เพื่อนๆลองไปฝึกกันดูนะครับ อย่างไรก็ตามคือผมอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ฝึกไปพร้อมๆกันนะครับกับผมแล้วก็เรามาทำ full planche ให้ได้ด้วยกันนะครับ ยังไงก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมก็จะมา ทำให้ดูนะครับว่า มันทำยังไง หรือว่ายังไงนะครับเกี่ยวกับพวกโปรแกรมของ full planche นะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ ทิ้งท้ายไว้เลยนะครับสิ่งไหนที่เราได้มายากเนี่ยมันจะทำให้อยู่กับเรานานนะครับ